สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่นะครับของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ วันแรกนะของสัปดาห์นะครับ แล้วก็ต้นเดือนด้วยนะครับ เงินหมดแล้วยัง <laughs> เงินเดือนออกก็หมดแล้ว หมดในเวลานั้นแหละ <laughs> ก็ดูหักนู่นหักนี่จ่ายนู่นจ่ายนี่หมดเลย มันก็จะวนอย่างเงี้ยไปทุกเดือนทุกเดือน จนกว่าเราจะหาเงินก้อนนั้นมาใช้ เคลียร์ทั้งหมด และเดือนถัดไปค่อยรับเต็มๆแล้วจะทำยังไงล่ะคราวนี้ <coughs> ยากอยู่ เนาะ ต้องอดทนพยายามมากที่สุดเลย ตัดรายจ่ายอะไรๆออก รายจ่ายที่ว่านะ <coughs> ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะ ชนชอบค่อยนำไปใช้นะครับ ไม่ชนไม่ชอบก็ไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เช้านี้มีอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมให้พิจารณาบ้าง เราก็มาชมกันเลยนะครับ รอบเช้านะครับออก 9:30 นนะรอบเช้ารอบแรกนะวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนะครับ 7007 7117 7227 7337 7447 8008 8118 8228 8338 8778นะครับ ถ้ามันหลายตัวก็หาทางตัดออกนะครับอันไหนที่ว่า ไม่มา ที่คิดว่ามันน่าจะไม่มาให้เอาเลขนั้นนะ อันไหนที่คิดว่าจะมาไม่ต้องไปเอามัน มันชอบเป็นอย่างนั้นแหละ ที่เราตั้งใจไว้ว่าจะเอาจากนั้นอ่ะที่ซื้อเนี่ยมันไม่มา มันจะมาตัวที่เราไม่เอาแปลกเหมือนกัน <coughs> จดเลยนะครับตามนี้เนาะ ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดี เฮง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 นะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ พบกันใหม่อีกทีรอบบ่ายนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ โชคดีโชคดีครับพบกันใหม่รอบบ่ายครับสวัสดีครับ